មកកីឡាករយើង พระกรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อชาวกัมพูชาสมัยเขมรแดงนะฮะผมหนึ่งเป็นหนึ่งในส่วนของ ที่ได้ พระองค์รับเอาไปเลี้ยงแล้วก็ ดูแล ให้พ้นจากสงครามสมัย หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะฮะที่ข้ามฝั่งมาจากกัมพูชาเพราะฉะนั้นรู้สึก ภาคภูมิใจที่มีส่วนมาร่วมปั่นปั่นเพื่อแม่ในในปีนี้นะครับอยากจะช่วยให้เต็มที่ แล้วก็ชวนเพื่อชวนเพื่อนๆชาวกัมพูชาอีกกลุ่มหนึ่งทีมงานปั่นมาจากพนมเปญนะครับ เพื่อตอบแทนบุญคุณของพระองค์ตอบแทนบุญคุณของประเทศไทยที่มีต่อชาวชาวกัมพูชาสมัยนั้นนะครับ ไม่มีอะไรมากนอกจากนิ้วมือสิบมือฮะพนมขอขอบพระคุณมากนะครับ